ยวซ้ายเข้ามาปั๊บนะครับ เราก็จะเห็นเจอจ่าเฉยนะครับสวัสดีครับจ่าจ่าเป็นไงบ้างครับ
Hi.
จะถามยังไงนะครับจ่าก็เฉยนะครับ จะเรียกว่าอะไรดีเนาะชุดไทยสไตล์ ลายทหารนะครับ อันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ไฮไลท์สมุนไพรไทยนะครับยาดมยาลมยาหม่องครับผมเปิดเร็วๆให้ดูนะ ประมาณนี้นะครับ ครับพอโผล่ขึ้นมานะครับจากสถานีรถไฟฟ้า MRT สนามชัยนะครับ เราก็ขึ้นมาเจอกับ มิวเซียมสยามนะครับ วันนี้เราจะเข้าไปดูกันนะครับว่าในมิวเซียมสยามนั้น มีอะไรกันบ้างนะครับเนี่ยนะครับเข้ามาปุ๊บนะครับ เราก็จะเจอกิมมิคให้เล่นนะครับ คือตู้นะครับทำ ปั๊มออกมานะครับเป็นตัวเหมือนเงินนะครับ20 บาทนะครับไว้เป็นกิมมิคนะครับเล่นหลายตู้เลยครับใครเข้ามาก็มาลองเล่นกันดูนะครับเดี๋ยวซ้ายเข้ามาปั๊บนะครับ เราก็จะเห็นเจอจ่าเฉยนะครับสวัสดีครับจ่า
Hi.
จ่าเป็นไงบ้างครับ จะถามยังไงนะครับจ่าก็เฉยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องเข้ามาซื้อตั๋วที่นี่นะครับ ราคาคนไทยนะครับ100 บาทนะครับ มี souvenir นะครับ ขายด้วยนะอย่าลืมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่เลยไปกันเลยนะครับตั๋วครับ
เชิญลงชั้น 3ด้วยครับ ถ้าในกระเป๋ามีน้ำดื่มพกขึ้นไปได้แต่งดเปิดดื่มครับ
ไม่ เอาไม่มีครับ ชั้น3นะครับ สตาร์ทกันที่ชั้น3แล้วค่อยลงมานะครับ มาถึงกันแล้วนะครับ ชั้น3พอเข้าห้องมาก็จะเจอ จะเรียกว่าอะไรดีเนาะชุดไทยสไตล์ ลายทหารนะครับ แล้วก็มี แบบใส่ดีไซน์เข้าไปใหม่นะครับ ข้างในห้องเนี่ยก็จะมีจอมอนิเตอร์ พูดเรื่องเล่าความเป็นมาของผัดไทยแล้วก็ความเป็นไทย ในสไตล์ ยุคสมัยใหม่ครับ ห้องต่อมานะครับ ก็จะเป็นห้องที่ วัตถุโบราณนะครับ ที่ได้เก็บไว้นะ ก็จะมีทั้งศิลา มีพระพุทธรูปนะครับ มีพระสยามเทวาธิราชนะครับ ชุดโบราณ เครื่องลายสังคโลกนะครับ พิธีแห่เรือนะครับ กรอบรูปในสมัยโบราณนะครับ อนุสรณ์สถานนะครับ รวมถึงหนังสือนะครับ ที่เป็น วรรณกรรมของไทยนะครับ พระอภัยมณี ใครรู้กันบ้างพระอภัยมณีใครเป็นคนแต่ง เหรียญบาทนะครับ ในยุคสมัยก่อนนะ ยุคนี้ผมเกิดทันนะ เนี่ยจะมีตา สำนักงานตำรวจด้วยนะครับ นี่ห้องแรกนะครับ เรามาถึงห้องแรกกันแล้วนะครับ โอ้โห มีรูปนี้ยันกำแพงเลยนะครับ เป็นรูปยันกำแพงเลยนะ เยอะแยะไปหมดเลย อ๋ออันนี้ไม่รู้เขาประกวดอะไรกันนะครับ แต่เป็น นางงามที่เป็นเจดีย์นะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องดนตรีไทยนะครับ รวมถึงการบันทึกแพทย์แผนไทยของเรา ในสมัยโบราณนะครับ บันทึกใส่ใบลานนะครับ ห้องนี้เนี่ยจะมืดหน่อยนะครับ เป็นเหมือนกับห้องแสดง ผลงานนะครับ ในโครงการพระราชดำริของในหลวงเรานะครับ หรือว่าความ น้อมสำนึกและศรัทธานะครับ ในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับ อันนี้นะครับเป็นการให้เราต่อโมเดลเนี่ยตรงนี้นะ แล้วภาพมันจะมีขึ้นอยู่ข้างบนนู้น เป็นเหมือนกับของเล่นของมิวเซียมนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยพี่ก็ต่อ แล้วมันก็จะไปโผล่ตรงนู้นนะครับ ห้องนี้เรียกว่าห้อง ไทยสถาบันนะครับ อุ้ยเดินมานะครับกำลังจะไปอีกห้องนึงเจอไหฝังอยู่ไม่รู้ไหแม่นาคหรือเปล่านะครับ นี่ก็เป็นอัตลักษณ์ของไทยนะครับ เรื่องไสยศาสตร์มูนะครับ คนไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับ ต่อกันด้วยห้องต่อมานะครับ ชื่อว่าไทยอลังการนะครับ ความวิจิตรบรรจงของคนไทยนะครับ ผมว่านี่เป็นยืนหนึ่งนะครับ ในเอเชียแน่นอนนะครับ เข้ามาในห้องนี่ขนาดประตูหน้าต่างในสมัยก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดหรือพระราชวังนะครับ จะต้องมีการตกแต่งนะครับ ให้สวยงามนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างพระที่นั่งนะครับที่นั่ง ต่อไปที่ห้องที่ 6ต่อเนื่องกันเลยนะครับต่อเนื่องกันเลย ห้องที่6แวบ อันนี้เป็นศิลปะร่วมสมัยแล้วกันเนาะเพราะว่ามีแมคโดนัลล์เข้ามาอยู่ด้วยได้ไงไม่รู้มีชุดคุยชุดเทวดานะครับ ชุดรามเกียรติ์เนาะ นี่ก็คือศิลปะร่วมสมัยว่าถึงแม้นะครับ ประเทศไทยจะผ่านมากี่ยุคกี่สมัยแล้วก็ตามนะครับ ความเป็นไทยก็ยังคงอยู่นะฮะนี่มวยไทยก็มา มาถึงห้องที่ 8 นะครับไทย inner อ้าวไทยที่มันอยู่ในไทยอีกทีหนึ่งอยู่ในตัวตนของเรานะครับ ของที่มันเป็นอัตลักษณ์ของคนไทยนะครับ ขนมปี๊บนะครับ ข้าวหมูแดง ข้าวขาหมู แกงถุง มีแกงถุง เบียร์ใส่น้ำแข็งนะประเทศอื่นเขากินเบียร์ไม่ใส่น้ำแข็งกันนะครับ ถุงหูหิ้วผมไล่ให้ดู การใส่โค้กกับถุงหิ้วอย่างยืดนะครับ หนังยางนะครับ เครื่องปรุง กวยเย็นตาโฟผมลำดับไป เมนูแบบติ๊กนะครับ รวมถึงถุงกระดาษนะครับ อันนี้เป็นอะไร โอ้โห ผูกผ้าสีนะครับ นี่เป็นความเชื่อของคนไทย และพอหันกลับมานะครับ เราจะเจอนางกวักยักษ์ครับตัวเออเลยครับใหญ่กว่าคนประมาณ 5 เท่าได้มั้งอ้วนด้วยนางกวักนี้นะครับ โอ้เขาทำให้ร่วมสมัยนะครับ มีตุ๊กตาทอยด้วยครับ อันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ไฮไลท์สมุนไพรไทยนะครับยาดมยาลมยาหม่องครับ ไม่เหมือนใครครับ โรงยิมสมัยก่อนนะครับ วินมอไซค์ประเทศนี้ประเทศเรามี คณะสติกเกอร์ต่างๆนะครับที่เราชอบแปะกันหลังรถซีดีบันทึกเสียงกระเป๋ารถเมล์ใครเกิดทันนะครับกับรถเมล์เวลาขึ้นรถเมล์จะมีกระเป๋านะครับรองเท้าแตะแบบหนีบนะครับ รวมถึงม้าหมา ห้องที่ 9 แล้วนะครับ ไทยวิทยานะครับประเทศไทยนะครับ นี่นะครับ เป็นห้องเรียนของไทยเนาะตัวอย่าง นี่โต๊ะเรียนเป็นโมเดลจำลองนะครับ การเรียนการสอนนะครับ ครูก็จะสอนอยู่หน้าห้องอย่างนี้เนาะนี่มีการสอนคำกลอนนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของไทย อันนี้ก็จะมีชาวต่างชาติเขาก็จะมาเล่นนะครับ ในโต๊ะจะมีสแตมป์ให้เล่นแต้มกันใหญ่เลยนะครับนะครับ ไทยชิมอ้าวเรื่องอาหารไทยเราไม่แพ้ชาติใดในโลกเช่นกันนะครับ อันนี้ก็จะ บรรยายถึงเมนูอาหารต่างๆนะครับ การจัดแสดง ไทยชิมอาหารไทยและเครื่องเทศต่างๆนะ อันนี้เขาให้เล่นยังไง กดปุ่มปะ อ๋อ วิธีเล่นนะครับโทษเอาจาน มาวางก็จะมี QR อยู่ข้างหลัง วางเข้าไป แม่ เมนูนี้คืออะไร ปั๊บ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 มันจะเป็นแอนิเมชันนะครับภาพมาแต่ง เมนูปรุงออกมาเป็น ปิ้ง ไอศครีมกะทินะฮะโอ้นี่เราก็เล่นกันอย่างนี้เลย มาลองเล่นกันดูนะครับเดี๋ยวผมลองอีกจานนึงดู จานนึงแล้วกันมาลองดูนะครับ แฟบ อ๋อต้องเปลี่ยนนะครับต้องเปลี่ยนทาง โอเค เปลี่ยนทาง แฟบ มาแล้วครับกราฟิกยิงแล้วตึ้ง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 ปรุงเป็นอาหารออกมา อ้าวผัดไทยครับผัดไทยไม่ตรงจานเท่าไหร่ผัดไทยนะฮะเป็น 3D โอเค นี่มีฐานให้เล่นสองจุดนะเผื่อคนมาเยอะเนาะจะเล่นไม่ได้ นี่คือ ของดีของไทยแล้วในเนี้ยเขาชูว่า มัสมั่นนะครับแล้วอาหารไทยสิ่งที่คู่กับอาหารไทยขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสมุนไพรไทยนั่นเองนะครับ มากันที่ห้อง 11 นะครับห้องไทยดีโคตรนะครับ นี่นะบรรยากาศภายในห้องนะครับ ก็จะมีครุฑนะครับแล้วก็ โมเดลนะครับวัดต่างๆจะมหาเจดีย์ต่างๆนะครับ ที่เป็น รูปแบบการนำเสนอในรูปแบบใหม่นะครับ เราก็จะมี เสื้อนักเรียนในอัตลักษณ์ไทยเรือพระราชพิธีนะครับ พัฒนาการของโขนไทยสิ่งประดิษฐ์นะครับใครสนใจก็ มาเปิดดูได้นะครับเนี่ยจะเป็นภาพแบบเล่นอย่างนี้ ผมเปิดเร็วๆให้ดูนะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นช่องอะไร มองเข้าไปดูแฟบ หมุนได้นะ เดี๋ยวผมหมุนให้ดูนะ เห็นยัง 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 เป็นของเล่นนะครับ หมุน เป็นการสร้างภาพแอนิเมชันแบบ manual นะครับ ในห้องนี้นะครับ มาถึงห้อง 12 นะครับ ไทยเชื่อ โอ้โห คนไทยนี่ มีความเชื่อเยอะแยะมากมายนะครับ เนื่องจากเรามีความเชื่อในพระพุทธศาสนานะครับ เพราะพี่น้องคนไทยโดยมากเป็น ศาสนิกชนนะครับ พุทธศาสนิกชนนะครับ มีตั้งแต่อะไรเนี่ย น้ำมันมั้งครับ เล่นน้ำมัน อันนี้เบี้ยแก้ นะ เขี้ยวเสือนะครับ เป็นของทนสิทธิ์นะครับ อันนี้มักกะลีผลนะครับ โอ้ มีเยอะแยะไปหมดเลย อันนี้เป็นคดนะครับ คดก็เป็นเหมือนกระดูกปูดกระดูกงอกนะครับ อันนี้เป็น พระกริ่งนะครับ มีดหมอ แหวนลงอาคม โอ้โห ศาล พระภูมินะครับ รวมถึงพระพุทธรูปนะครับ ท้าวเวสสุวรรณ ปลัดขิกก็มา นี่เป็นสิ่งความเชื่อของ คนไทยเรานะครับ นี่ครับ ตู้เสี่ยมเซียมซีก็มี อันนี้เป็นพุทธจักรพรรดินะครับ เซียมซีนะครับ ในความเชื่อของไทยเนาะ เราไปวัดเราก็ต้องดูเซียมซีกันนะครับ พระสังฆจาย พระพรหมนะครับ นี่เสื้อของพราหมณ์ที่ประกอบพิธีกรรมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะสายบันเทิงนะครับ สายก่อสร้างสายธุรกิจ ก่อนจะทำกิจการงานใด เราก็ต้องมีการบวงสรวงบูชาก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหล่าเทพฝั่งฮินดูนะครับ คนไทยประเทศไทยเราเป็นประเทศที่เปิดเสรีทางศาสนานะครับ ก็จะมีหลากหลายศาสนาที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ เอาละผูก ผ้าสามสี ผ้าเจ็ดสีกับต้นไม้นะครับเพราะเรามีความเชื่อว่ามีรุกขเทวดาอยู่นะครับ อันนี้จอมปลวกก็มีนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ บัตรพลีเนาะหรือไอ้กระทงให้ผีนะครับ อันนี้ ใคร ผีไหนเฮี้ยนมากนะครับ ก็จะต้องโดนจับขังอยู่ในนี้นะครับ อยู่ใน เขาเรียกอะไรอะ กระบอกข้าวหลาม ลงอาคม สีเขียวนี้ ใครเห็นก็ต้องนึกออกนะครับ ผีตานีนั่นเองครับ เป็นความเชื่อนะครับ เสาตกน้ำมัน นี่ เสาตกน้ำมัน กล้วยตานี 13 นะครับ ไทยประเพณี โอ้โห ประเพณีไทยนี่น่าจะเป็นประเพณี มีประเพณีที่เยอะที่สุดในโลกแล้วมั้งครับ เพราะว่าวันหยุดเราเยอะเหลือเกิน ถ้านับกันจริงๆ ห้องนี้ก็จะเป็น ถังเก็บประเพณีต่างๆนะครับ ใครอยากรู้ประเพณีอะไรบ้างก็มาเปิดแล้วก็ดูเอานะครับ 14 เขาตั้งชื่อห้องนี้ว่าไทยแชะนะครับหรือว่าเป็นโฟโต้นะครับการถ่ายภาพของคนไทยตั้งแต่ในสมัยดั้งเดิม ในสมัยก่อนจนถึงในสมัยปัจจุบันนะครับ ในสมัยก่อนเราจะมาดูนะครับมันจะมีห้องแต่งตัวนะ นี่ห้องแต่งตัวก่อนที่เราจะถ่ายรูปในสมัยก่อนจะถ่ายรูปในมีฉากหลังนะครับแล้วก็ไปนั่งแล้วก็ถ่าย นี่เป็นกระจกแต่งตัวในสมัยโบราณนะครับนี่ชุดไทยทั้งนั้น ครับ เราก็มาลองเล่นกันหน่อยนะครับหยอดตู้นะครับของ20 บาทนะครับเลือกลายเอาละ ขอเลือกลาย นี่ละกันงานวัดปั้งเข้าไป เอาเครื่องทำงานแล้วครับ ออกมาอย่างนอกออกมาแล้ว ได้แล้วครับนี่ปั๊มมาเป็นงานวัดนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปฝากคุณลูกนะครับคุณลูก เขาให้เราตอกด้วยนะตอกก็ได้นะเพื่อจะเก็บไปไว้แขวนได้นะครับ ตอนนี้ก็มีนิทรรศการนะครับเล่นนะครับของเล่นนี่นะมีของเล่นของไทยนะครับ ตัวต่อ อันนี้รู้สึกจะเป็นอะไรลูกแก้วใครเคยเป็นเด็กเคยเล่นลูกแก้วนะครับบอกกันด้วยนะ ลูกแก้ว จระเข้หนีบ จระเข้หนีบ แล้วก็อะไรลูกข่างนะครับเดี๋ยวนี้เป็นเบเบดแล้วนะไม่ได้เล่นลูกข่างนี้ละ แล้วก็ตัวต่อนะครับเป็นสัตว์ รางดินน้ำมันอันนี้ใครเคยเล่นผมเคยเล่นนะ มาเก็บมาเก็บนี่มาเก็บนี่สาวๆชอบ เดี๋ยวจะมีใครมาทำสควิดเกมแบบเกมไทยไหมครับเกมเศรษฐี แล้วก็ตุ๊กตานี่ มันชื่ออะไรนะเป็นตุ๊กตาสัตว์เลี้ยงในสมัยก่อนเนาะ แล้วก็เกม ในสมัยโบราณนะจำไม่ได้เรียกว่าอะไรเกมอะไร แล้วก็ตุ๊กตานะครับของเล่นสมัยก่อนมี เรียกอะไรนะกังหัน ของเล่นที่ทำจาก เหล็กสังกะสี
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ
ให้ด้วยนะคะ